ครับก็ได้รับของเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ สำหรับโช้คอัพของ BYD นะครับ
การติดตั้งโช้คฝากระโปรงนะครับ ซึ่งสั่งมาจาก Lazada นะครับ ก็จะมีตัวโช้คซ้ายขวา แล้วก็ มีกล่องบรรจุนะครับ ส่วนน็อตก็จะมีจับหูตัวล่าง เอ็ม แปด นะครับ แล้วก็ M อีกน็อต เอ็ม แปด จับตัวล่างให้ผมไปหาแหวน อี แปด มาเสริม รองไว้เพราะว่าถ้าไม่เสริมสีมันถลอก และนี่ก็เป็นน็อต เอ็ม หก ตัวนี้นะครับ น็อต เอ็ม หก ซ้ายขวา โช้คสองตัวนะครับ แค่นี้ นะครับ ทีนี้เราก็จะไปที่รถกัน นะครับ ไปที่รถ นะครับ ก็จะถอดเป็นเบอร์สิบนะฮะ น็อตเบอร์สิบถอดตัวนี้ออกด้วยน็อตเบอร์สิบ นะครับ ถอดเบอร์สิบนะครับ ซ้ายขวานะครับผมนี่หลุดมาแล้ว นี่ผมก็จะเอา อีแปะเพราะว่ากันสีถลอกตัวนี้ผมจะต้องพยายามแกะอีแปะออกมานะครับคือแหวนนั่นเองแหวนรองเนี่ยแหวนรองตัวเนี้ย ผมจะเอามาใช้งานนะครับ เพราะว่าดูแล้วที่ ที่พุก ครับของที่เขาให้มานี่มันก็มีอีแปะเหมือนกันนะครับเนี่ยมีแหวนก็น่าจะใช้ได้นะ แหวนนี้ก็ไว้คู่ของมันเวลาถอดเอาไว้สำรองนะครับ นี่มันมีแหวนมาให้ก็ไม่ต้อง อันนี้ก็ จริงๆแล้วต้อง นะครับก็จะเอาจระบีเนี่ยมาป้าย มาป้ายหน่อยนะครับผม จากโรงงานเดิมเนี่ย จระบีของเขาจะขาวๆเหนียวแปลกๆของผมจระบีลื่นๆแล้วก็ทาที่หัวน็อตนี้ด้วยนะครับผม นะครับ อันนี้น็อตตามที่ในกล่องคู่มือติดตั้งให้มาเรียกน็อต เอ็ม หก ทาจระบีลงไปด้วย ก็ทาตรงนี้อีกที โอเคนะครับผมแล้วก็ใส่ลงไป โอเคนะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็ขันตึงอีกทีด้วยน็อตเบอร์สิบเช่นกัน นะครับ โอเค ครับอันนี้ก็จะถอดที่ฝากระโปรงมีน็อต ตัวบอลเรียกตัวบอลแล้วกันนะนี่ตัวล่างถอดตัวล่างนะครับผม แล้วก็ใช้น็อตเบอร์สิบสองเข้าไป ซึ่งทางโรงงานเขาจะขันไว้แข็งมากนะครับกว่าจะเอาออกก็ ลำบากมากก็ต้องใช้แรงกันหน่อยนะครับตอนนี้ผมเอาออกแล้วด้วยด้วยประแจแหวนเบอร์สิบสองนะครับผมตอนนี้ผมเอาออกแล้วนะครับผม ผมก็จะใช้ก๊อกแก๊กเพราะมันเร็วดีนะครับเนี่ย เนี่ยปั่นน็อตเบอร์สิบสองที่ฝากระโปรงตัวล่างออกมานะครับ ปั่นจนหลุดเลยนะครับนี่ใช้มือได้แล้ว นะครับผมอ่าอันนี้นะฮะเสร็จ มันก็จะมีที่ ที่ น็อตจับ พุกไอ้กระบอกโช้คเนี่ยฮะ เนี่ยนะ นี่มันจะมีปัญหาตรงขาเหล็กยึดเนี่ยครับผมที่จะใส่เข้าไปที่เบอร์สิบสองเนี่ยนะ อันนี้ผมก็ถอดแล้วนะครับ คือมันจะมีลักษณะถ้าเราใส่อย่างเงี้ยมันไปอยู่ด้านหลังนะฮะตรงเนี้ยไปอยู่ด้านหลัง แต่ถ้าใส่อย่างนี้ก็ได้ มันก็จะมาอยู่ด้านหน้า ซึ่งตรงนี้เป็นเทคนิคที่ในคู่มือการติดตั้งเนี่ยไม่มีบอกซึ่งผมไปขยายรูปออกมา พบว่าที่ถูกต้องแล้ว มันไม่ได้มาอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะมันไปอยู่ด้านหลังก็คือจะต้องใช้ตัวนี้ สรุปว่ามันไปอยู่ด้านหลัง หมายถึงไงแกนลูกหมากเนี่ยไปอยู่ด้านหลังด้านหลังด้านหลังรถแล้วกันนะครับอันนี้ด้านหน้ารถ นะเพราะฉะนั้นต้องไปอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นฝั่งขวาตรงนี้ จะต้อง ใช้เหล็กขายึดตัวบน ของลูกหมาก ตัวนี้นะครับแล้วก็ให้มันไปอยู่ด้านหลังแค่นี้นะครับ อันนี้ก็ใส่ ลูกหมากตัวบนแล้วนะครับที่น็อตตัวล่างกับฝากระโปรง แล้วก็ตอนนี้ขันแน่นนะครับขันกดแน่นอย่างเดียว นะครับผม ใช้เบอร์สิบสองนะครับ เอาพอตึงมือเพราะนี่มันขาดไปตัวแล้วเมื่อกี้เอาพอ นี่ก็จะใช้ประแจแหวนนะครับเบอร์สิบสามกวดเพื่อให้แน่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อึ๊บ อึ๊บเอาพอแล้วครับพอตึงมือนะครับเสร็จมาฝั่งขวามือนะครับก็ใช้ประแจเบอร์สิบสามเช่นกันแต่ใช้ก๊อกแก๊กนำไปก่อนนะครับ ขันให้แน่น ใช้ก๊อกแก๊กนำไปก่อนพอตึงมือนะครับเพราะว่า เพราะว่าเบ้าก๊อกแก๊กเนี่ยเบ้าก๊อกแก๊กที่ใส่น็อตเนี่ยครับเนี่ยเบ้าเนี้ยพอขันมากมันโรงงานเขาขันไม่ตึงเนี่ยเนี่ย ไปตัวนะครับผมเนี่ย บินหลุดไปเลยนะครับผม บังเอิญผมมีตัวเนี้ยสองตัวที่จะใช้ยึด น็อตเพื่อเข้าไปขันเนี่ยนะ เนี่ยอันนี้เราก็ใช้ก๊อกแก๊กนำไปก่อนพอตึงมือ นะครับเนี่ย แต่จะขันตึงมากไม่ได้มันจะขาดแบบนี้นะครับผม นะครับอ่ะ ใช้ประแจแหวนนะครับ ขันต่อจากก๊อกแก๊กอีกทีเพื่อให้มันแน่น หนึ่งนะครับ อันนี้ขันตามถนัดผมนะครับ สอง เอาพอตึงมือนะครับ โอเค น่าจะอยู่ครับผม อ่ะเรียบร้อยนะครับโอเค อันนี้ผมก็ขันน็อต เบอร์สิบสามนะครับ ติดตัวยึดฝากระโปรงบนกับลูกหมาก เอ็ม แปด เขาเรียกนะลูกหมาก เอ็ม แปด เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับอันนี้ก็ลูกหมาก เอ็ม หก ติดด้านล่างเรียบร้อยก็เหลือเอาโช้คมาใส่เบ้าก็เสร็จนะครับในขั้นตอนต่อไป เริ่ม ต่อไปผมก็จะป้ายจาระบีที่เบ้า ของลูกหมากนะครับที่ตัว ตัวโช้คนะ ด้านบนแล้วก็ตบเข้าไปนะครับผม เนี่ยเข้าไปแล้วครับผม โอเค อันนี้อันนี้ต้องยกฝากระโปรง ผมก็จะป้ายจระบีที่เบ้าโช้ค ของลูกหมากตัว เอ็ม หก ด้านล่างนะครับ แต่ที่ตัวลูกหมากนี่ผมป้ายไปแล้วนะครับเพื่อให้มันหล่อลื่น มีอยู่ว่าเบ้าเบ้า ของลูกหมาก เอ็ม หก เนี่ยมันไม่ตรงนะครับ ก็เลยต้อง จับแกนโช้คบิดลงนะครับผม ก็คว่ำลง โอเคครับผม เมื่อคว่ำลงแล้ว นะครับ ไปที่บานพับนู่นน่ะไม่ใช้บานพับยกช่วยเพราะมันระยะโช้คมันเลยหัวลูกหมาก ใช้บานพับช่วยยก จับก้านจับก้านจับก้าน จับไว้ ถอดออกถอดออกถอดออก ครับผม ก็ ให้ตรงหัวลูกหมากนะครับแล้วก็กดลงไป โอเคเสร็จไปแล้วด้านขวานะครับเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ได้ติดตั้งโช้คเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในในด้านขวานี่นะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปติดตั้งด้านซ้ายนะครับผม ด้านซ้ายมือผมนะด้านขวาคนขับนั่นเองแพนกล้องไปทางนู้นนะด้านขวาคนขับนี่ยังไม่ติด โอเคครับก็จะไปติด นะครับ ต่อไปผมก็เอาจาระบีนะครับป้ายลงใน เบ้าหัวลูกหมาก ด้านล่าง ด้านบนนะครับผม โอเคครับ เสร็จแล้วผมก็จะไปใส่นะครับ โดยใส่ตัวบนก่อน จัดมาใกล้ๆครับผม เนี่ยฮะหงาย เบ้า ลูกหมาก เอ็ม แปด ด้านบนนะครับลูกหมาก เอ็ม แปด กดเข้าไป นี่ครับเข้าไปแล้วครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้มันคว่ำลงอยู่แล้ว คว่ำลงอยู่แล้วนะครับก็ยืมจาระบีหน่อย ป้ายใหม่นะครับที่หัวเพื่อหล่อลื่นนี่ครับ อันนี้ผมก็ต้องใช้ ยกยกฝาก้านค้ำฝาโปรงช่วยออกไป นะครับเพราะว่ามีโช้คตัวซ้าย มีโช้คตัวซ้ายช่วยค้ำผมอยู่เห็นไหมฮะเนี่ย นะครับผมแค่ใช้มือผลักเบาๆนะครับอ่ะ มาซูมตรงนี้ก็จะตบ เบ้าลูกหมาก เอ็ม หก ลงไปนะครับผม แต่ว่าไม่ตรง ขออนุญาตใช้ครีมจับ ใช้ครีมนะครับเพื่อให้มันตรงเบ้าหน่อย เออพอใช้ครีมจับนะครับ ปรากฏว่าข้างบนมันมันเหมือนมีเกลียวนะครับเนี่ยข้างบนตรงนี้เหมือนมีเกลียวมันจะหมุนตามนะครับผมเนี่ยต้องขันเข้าให้แน่นแล้ว นะครับ โอเค นี้ผมก็จะใช้ครีมจับเพื่อให้มันเบ้าเบ้านะครับของลูกหมาก เอ็ม หก นี่มันตรงกันเพื่อจะได้ใส่ได้ ทีนี้มันยังไม่ตรงกันเพราะว่าฝาค้ำถอยมา ฝาค้ำนะครับ ฝาค้ำกระโปรงผมก็จะเอาฝาค้ำ ออกนะครับ โอเค แล้วก็ มาจับตรง เพื่อจะตบเข้าเบ้านะครับผม โอเคลงไปแล้วครับผมเสร็จ อ่าเสร็จครับ ครับผมอันนี้งานติดตั้งขวา โช้คค้ำฝากระโปรงนะครับผมก็เป็นงานเสร็จเรียบร้อย ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย นะครับ ย้ายไปทางด้านขวานะครับนี่ ย้ายไปทางด้านขวานะครับ เป็นโช้คตัวสั้น แต่ก่อนก็ดีที่ยับยั้งชั่งใจนะครับเมื่อก่อนตอนไปติด ติดที่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ขึ้นไปข้างหน้าข้างบนตรงเนี้ย ผมเกือบสั่งซื้อไปทิ้งนะค้ำยาวเนี่ยนะ แต่วันนี้ก็อดเปรี้ยวกินหวาน <laughs> ก็ได้โช้คสั้นมาก็โอเคก็สวยงามดีครับตอนนี้มันก็ ส่วนไม้เนี่ย ไม้ค้ำตัวเนี้ยนะฮะ ไม้ค้ำเนี่ยครับผม เนี่ยไม้ค้ำอันเนี้ยผมไม่ถอดแล้วครับผมผมก็ไว้อย่างเงี้ย นะครับถอดที่จริงถอดเก็บก็ได้แต่ว่า มันก็เอาเหล็กนี่ออก เพราะมันมีเบ้ายางอยู่เนี่ย มีรถมาหลายคันแล้วก็ถอดแป๊บเดียว ก็เอาไว้อย่างงี้ครับ เป็นอาวุธได้ประมาณนี้ไหม <laughs> เอาไว้เขียนนู่นเขียนนี่นะ ตีนู่นตีนี่อะไรประมาณนี้นะ งูหลามงูเหลิมเข้าจะได้งัดออกมาตีได้ ผมคิดอย่างนั้นนะมันมีประโยชน์มากกว่า ก็เอาไว้อย่างนี้แต่เราไม่ถอดค้ำเพราะตอนนี้เรามีฝาโช้คแล้วด้านซ้ายอยู่ตรงนู้นนะครับ ด้านซ้ายมือผมนะ <laughs> ด้านขวาคนขับมาทาง ด้านขวามือผมด้านซ้ายคนขับนะครับก็เป็นที่เรียบร้อย ลอง เนี่ยลองมานะครับ เนี่ย ทดสอบนะครับดังพุดพิดพุดพิดนะครับทางนี้ นะครับ ดังพุดพิดพุดพิดอยู่นะ โอเคก็นิ่มมือดีนะครับโช้คใช้ได้นะครับผม โอเคนะครับขั้นตอนการติดตั้งโช้ควันนี้ก็ ขอกล่าวคำอำลาสวัสดีแก่ เพื่อนๆสมาชิกที่รับชมนะครับผม งานอะไรก็มีปัญหาทั้งนั้นเลยนะครับกว่าจะติดตั้งได้ก็เรียนรู้แต่ว่าเนื่องจากมีทักษะเชิงช่างมันก็จะผ่านฉลุยหน่อย ค่อนข้างจะง่ายหน่อยนะครับ โอเคนะครับผมปิดโชว์ ปึ๊บ ลงมา ครับผมก็ดี นะครับ ปิดโชว์เลย นะครับ โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อย นะครับ ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนเปิดนะครับ ถ้าไปเปิด สองครั้ง ออกมา ครับผม ก็จะแง้ม อยู่ พอสมควรนะครับ นี่ครับแล้วเราก็ ลองเอามือแงะดู คึบ นี่ครับขึ้นไปแล้วครับผม โอเคก็ สมกับราคารถล้านหน่อย <laughs> แต่ว่า ต้องลงทุนเองนะครับเรื่องโช้ค ทั้งด้านนี้และด้านนู้นนะครับผมนะด้านนี้และด้านนู้น นะครับ นี่ทำไม้ไว้ด้านนู้นนะครับ <laughs> เออด้านนี้ทำอะไรก็ต้องพัฒนาขึ้นนะประมาณนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อย นะครับ อันนี้ก็เทสโช้คครั้งที่หนึ่งหลังจากติดตั้ง แล้วก็ปิดลงอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่มือดี เบาแรงนะครับ ก็ลงมา แล้วก็ โอเคครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ในเรื่องการทำคลิปติดตั้งโช้คฝากระโปรงหน้าเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม
อ่าผมติดโช้คมาสั่งมาจาก Lazada นะครับ ในช่วงห้า ห้า ห้าเดือนห้า ลดโปรโมชั่นนะครับ รู้สึกว่าลดลดเหลือประมาณนักหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้โช้คคู่นี้นะสองฝั่งเนี่ย แล้วผมก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว วันนี้มาอยู่ที่อนาสิริบางใหญ่นนทบุรี บ้านลูกชายในหมู่บ้านอนาสิริเนี่ย ผมก็เลยมันเงียบดีก็เลยอัดคลิป ไม้ค้ำฝาโปรงนี่ผมไม่เอาทิ้งนะครับ ที่จริงมันเอาทิ้งได้อย่างเงี้ยนะ มันเอาทิ้งได้ แต่ผมถือว่ามีประโยชน์เอาไว้เขี่ยนู่นเขี่ยนี่ หรือว่าไปรับไปอะไร กันคอนบ้าเข้ามาก็ได้ ผมก็เลยเอาไว้นะครับผม ประมาณนี้ ขอใส่คืนก่อนนะครับผม อ่ะแล้วก็ใส่ครับผม ทีนี้ไอ้โช้คตัวนี้ครับผม เนี่ยผมติดตั้งแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็สะดวก ตอนนี้มันอยู่ด้วยโช้คคู่หนึ่ง นะครับ มันอยู่ด้วยโช้คคู่หนึ่ง อยู่ด้วยโช้คคู่หนึ่ง นะครับ ทีนี้ผมก็จะปิด ครับ ปิดลงมานะครับผม ปิดลงมาด้วยความนิ่มเลยไหมครับลงมาเนี่ยแล้วผมก็ การ ปิดฝากระโปรงที่ถูกต้องมันควรเป็นอย่างนี้ เพราะถ้าเรากระแทกอะเหล็กหรืออะไรมันแน่นดีแต่ว่าเหล็กตรงนี้ครับผม เหล็กตรงนี้มันจะกัดกับหูนี่เพราะมันอาศัยแรงกระแทกใช่ไหมตรงนี้เราก็ไม่เอา แล้วก็ปิดเบาๆนี้นะครับ แล้วก็กดดีกว่า โอเคครับผม ก็อันนี้ก็เรื่องโช้คดีมากนะครับ เบาแรงมันขึ้นเองโดยออโต้ไม่เหมือนไม้ค้ำที่เราต้องออกแรงนะครับผมอ่ะก็จบคลิปนี้ครับผม